ใครที่กำลังมองหาทัพพีอยู่ เชิญทางนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ห้า ทัพพีที่จะช่วยงานบนโต๊ะอาหารให้ง่ายขึ้น ทัพที่ หนึ่ง ทัพพีซิลิโคนจากแบรนด์เซนส์คุกที่ผลิตจากซิลิโคนเกรดพรีเมียม สามารถทนอุณหภูมิได้ถึง สองร้อย องศา แข็งแรงทนทานและล้างทำความสะอาดง่าย มี สอง แบบให้เลือกทั้งด้ามซิลิโคนและด้ามไม้ ชอบแบบไหนก็มาจัดได้เลย ทัพที่ สอง ทัพพีเซรามิก สีสันสวยงาม และดูหรูหรามาก ผลิตจากเซรามิกเกรด เอ แข็งแรงทนทาน และล้างทำความสะอาดง่าย ทัพที่ สาม ทัพพีเมลามีน มีถึง ห้า สีให้เลือก ผลิตจากเมลามีนแท้ มีมอกถูกต้อง แข็งแรงทนทาน จะใช้คู่กับโถข้าวเมลามีนก็ได้นะ ทัพที่ สี่ ทัพพีสแตนเลส ผลิตจากสแตนเลสแบบหนา แข็งแรงทนทาน มีหลายแบบหลายขนาดให้เลือก จะตักข้าวหรือตักแกงก็ได้หมด ทัพที่ ห้า ทัพพีพลาสติก มีหลายฟังก์ชันให้เลือก ทั้งแบบตั้งได้และแบบมีที่เก็บ ผลิตจากพลาสติกแบบหนา food grade แข็งแรงทนทาน และล้างทำความสะอาดง่าย สินค้าที่น่าสนใจในร้านเรายังมีอีกเพียบ และหากใครสนใจก็เข้ามาช็อปได้เลย ที่ชัยเจริญพัฒนากิจ